Welcome to Mobile Legends!
นี่ผมมาคุณเวียสองคนนะให้คุณเวียแบกเรา
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
จะ ไลฟ์นานยังไลฟ์เพิ่งเกมแรกคุณบอล
Smash them!
เพิ่งเล่นเกมแรก
All troops deployed!
ยังไม่นานยังไม่นาน เราเกมหน้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับตอนนี้ตี้ยังว่างอยู่ ตี้ฝั่งคุณจาก็ยังว่างอยู่ที่หนึ่ง
For the Minoan blood that runs in me.
ระวังนะคุณเวียผมไม่ ได้ขึ้นไปช่วยนะ
There must be more of us out there. Victory takes one swing at a time.
สวย
Rage serves best when it's tamed.
เอาเลยเอาเลยมันบางอยู่ตัวนี้มันบาง ระวังระวังโอเค
First blood.
โอ้นิดเดียว สวยสวยได้มาหนึ่งโอเคแล้วแต่ระวังเมจเรา ไปช่วยเมจมาช่วยเมจนะโอเค รอดอยู่รอดอยู่ ไม่ไม่ไม่เลือดผมขึ้นเอง
Not even close to what the maze.
ผมยืนโซนให้ไม่งั้นโดน
An enemy has been slain.
ไอ้นี่ลวงได้ หลอดจะเกิดแล้วเดี๋ยวผมไปดูหลอดก่อน
Well played.
ไอ้เต่าเต่าเต่า
Minoan Rage!
Request backup.
อ้าวพรุ่งนี้ทำไมหยุดผมไม่รู้ผมทำอะไรไม่รู้ผมต้อง
An ally has slain the turtle.
ได้ ต้องได้อะไรนะถึงได้ อ๋อ วันนี้ผมเป็นวันที่งานผมยุ่งมากวันนี้
No journey too far.
เอา เอาเอา ไม่ได้ดู
I am my
An enemy has been slain.
ได้อยู่สวย จาเก่งไง โกลเด้นเซตนี้คุณทำโอจะขึ้น Challenger อะไรเหรอ
Shut down.
ถอยนะถอยนะ ออกเลยเหรอ
They need some hammer.
เล่นไปออกไปอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะขึ้นชาคุณจ้า เดี๋ยวผมลงไปกลางก่อนนะคุณ ระวังนะ เออนี่ไงฮิวได้ฮิวได้ ฟิกมันฟิกมันฟิกมันฟิก ถอยถอยเข้าป้อมเข้าป้อมเข้าป้อมเดี๋ยวผมไปช่วย สอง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  แต่ล่างจะเกิดคุณคุณ คุณเวียต้องอยู่บนคนเดียวแล้วอยู่ในป้อมไว้นะล่างจะเกิดผมไปช่วยเอาหลอดก่อน
Request backup.
หลอดสำคัญ
Do not try my patience. Your rage.
An enemy has been slain. Well played. Request backup. An ally has slain the turtle.
เอาเพื่อนเราเข้าเหรอ ถอยถอยถอยเพื่อนถอยถอยโอเค ถอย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 แล้วก็ตะกะ เล่นด้วยได้ได้ได้ เล่นได้ว่างอยู่ว่างอยู่สองสามที่คุณสุกัญญาโกะ มาแบกหน่อยมาแบกหน่อย
An enemy has been slain. Double kill.
Life itself is a trial.
นติผมยังไม่มานะ
I have a hammer to swing.
ดาว แรกเราจะมาไวหรือเปล่า เอาเลยนะเอาเลยนะผมยืนผมยืนโซนไว้ให้ตีเลย เออเพื่อนโดนเพื่อนโดน
You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Curve A O E. Double kill.
<laughs>
The glory of Minoan will be known across the land.
อืม ฝั่งเราตายสอง
マップを確認しよう。
สลับเลนสลับเลน คุณคุณเวียมาล่างเลยมาล่างเลยมาล่างเลยมา ล่างเลย
Our turret has been destroyed.
พอป้อมแตกละโอเคอยู่บนถูกละ โอ้ บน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  บนเราจะแตก เอาเตาก่อนเอาเตาก่อนเอาเตาก่อน
Shut down. Our turret has been destroyed.
โอ้เพื่อนเราตาย
Turret is under attack.
เอาตายเอาให้ตายเอาให้ตาย ผมมีฮิวผมมีฮิว เอาหลอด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  ผมยืนโซนให้ผมยืนโซนให้ สวย
Request backup.
อ่าคุณเวียคุณเวียไปบนหน่อย
Blood that runs in me.
แล้วมีคนกันบนคนหนึ่ง ไปบนเลยไปบนเลย
Our turret is under attack.
เดี๋ยวแตกเดี๋ยว แตก
An enemy has been slain.
เอาเอาโลมเลยนะไปสวย กลาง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 มากลางมากลางเออดันบนไปนิดนึง ดันบนไป นิดนึง
Your team destroyed a turret.
Not even close to what the maze
โอ้พูดอย่างนี้คุณจาเขาร้อนเลยนะพูดอย่างเงี้ย
Victory takes one swing at a time.
Killing spree.
สวย
Double kill. Team destroyed a turret.
อย่าลืมดันเว็บคีปขึ้นมาด้วยนะ
Superb tanking! Brilliant damage!
หน้าใหม่หลอดจะเกิด หลอดจะเกิดเราต้องอยู่บนหลอดจะเกิดเราอีกกี่ปี ดันล่างดันบนมาแล้วดันล่างดันบนมาแล้วมารวมกันที่บน ดักดักหลอดดักหลอดดักหลอด
There must be more of us out there.
Launch attack!
เออตายง่ายเวลาเล่นอย่างง่าย
An enemy has been slain.
รอรอถอยมาเอาหลอดเดียวมั้ย ถอยมาเอาหลอดถอยมาเอาหลอด
Rage
ตัวเราเยอะกว่า
best when it's tamed.
นะเพื่อนวิ่งมาใกล้เพื่อนมาใกล้จะฮิวให้
Your team destroyed a turret.
The past is my momentum.
An ally has slain Lord. Ult is not ready.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Double kill.
เกือบตาย
Kill. Well played.
carry ไม่จำเป็นต้องคิวก็ได้ carry สาย support
No journey too far.
Your team destroyed a turret.
ผมไม่ต้องกลับบ้านนะเพราะว่าเลือดผมเติม เด้งขึ้นมาเองได้
Itself is a trial.
เฮ้ยเพื่อนเราโดนเหรอ
Superb A O E. Superb tanking. Ult is ready.
ล่างล่างล่างเอาล่างเอาล่างเอาล่าง
Minoan Rage!
Superb A O E. Instant kill.
คนเข้าไปข้างในเหรอ
Double kill. Enemy has been slain.
Rage knows no bounds!
อืมตีแรงจัดเลยป้อม โอ้โหเดี๋ยวไม่มีคลิปไม่มีคลิป
Destroy the turret. Go. Killing spree.
ปิดจ็อบปิดจ็อบได้ไหม
Ult is ready. Spree.
ผมฮิวผมฮิวตีป้อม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  ฮ่าชนะ เกมหน้าขอเลขห้องหน่อย อ่าได้เดี๋ยวส่งเลขห้องให้นะครับ เอ้ย เกมแรกมาเราก็ MVP เลยเหรอ อันนี้มันแปลกๆนะ
I, Minotaur, will finish off.
เกมแรกมาก็จัด MVP ให้เลย